สวัสดีครับ คุณป้าศรีสง่าบำรุงการนะครับ
จ้ะ
ผมอยากจะถามคุณป้านะครับ ว่าอยากเห็นบ้านเมืองนะครับ สงบร่มเย็นไหมครับ
อยากเห็น
อ๋อแล้วก็ เมื่อคุณป้านะครับ มีปัญหาครับ คุณป้าจะปรึกษาใครเป็นอันดับแรกครับ
ก็ปรึกษาคนใกล้ตัวก็ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วสสแล้วคุณป้าครับ เคยเห็นสสมาลงพื้นที่ไหมครับ แล้วถ้าเคยเห็นนะครับเขาเคยถามเกี่ยวกับ ปัญหาด้านใดบ้างไหมครับ
ก็ไม่เคยเห็นนะแล้วก็ไม่เคยถามด้วย ที่บ้านเนี่ยไม่เคยเห็น แต่ว่าถ้าไปที่อื่นน่ะเห็นไปโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ย เห็นแล้วก็มาทักทายกัน
ครับ
นี่พูดตามความจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหก
ครับผม ขอบคุณคุณป้าศรีสง่ามากนะครับ
นะ
ขอบคุณครับ ผมอยากจะถามคุณป้าบรรทมนะครับ ว่าคุณป้าครับอยากเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างไรครับ
ก็อยากเห็น ให้สงบ
แล้วก็เมื่อคุณป้ามีปัญหาครับ หรือเหตุด่วนเหตุร้ายครับ คุณป้าจะแจ้งใครอะครับ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านเลย
แล้วคุณป้าเคยเห็นสสแบบมาลงพื้นที่ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรบ้างไหมครับ
ไม่เคย
ครับงั้นขอบคุณมากครับ